ค่ะก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่อีกสัปดาห์หนึ่งนะคะ ที่เรายังไม่สามารถไปเรียนลักษณะของออนไซต์ได้นะคะ ก็เป็นการทบทวนเนื้อหาอีกเนื่องจากว่าหลังจากคุณครูสอบถามนักเรียนหลายคนก็ปรากฏว่าในกิจกรรมที่คุณครูให้ทำเสริมจากใบงานไปนะคะ ยังไม่เสร็จก็เลยจะขอทบทวนเพื่อให้งานของนักเรียนไม่คั่งค้างนะคะ โดยเดี๋ยวคุณครูจะไป แชร์สไลด์ของไฟล์ Word ที่ว่าคุณครูเคยนำเสนอให้นักเรียนดูไปครั้งหนึ่งแล้วนะคะ
หนูได้ติดตามคุณครูในยูทูบด้วยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ให้นักเรียนกดกระดิ่งอ่ะ มันก็จะเห็นออกแป๊บนึง เดี๋ยวไปแชร์ ส่วนของหน้าต่าง เพื่อให้เพื่อนที่ว่าไม่ได้เข้าเรียนนะคะ ได้ ดูไปนิดนึงคุณครูจะโชว์หน้าจอไว้แบบนี้นะคะ ตอนนี้กิจกรรมที่หนึ่งคือกิจกรรมหนึ่งคำศัพท์ประดับปัญญาเนี่ยเป็นกิจกรรมที่หนึ่งนักเรียนใส่เลขหนึ่งไว้นิดนึงด้านหน้านะคะ อ่า นี่คือกิจกรรมที่หนึ่ง กิจกรรมหนึ่งคำศัพท์ประดับปัญญาช่วงแต่งได้ให้ความคิดเป็นการฝึกแต่งประโยคเพื่อที่จะเป็นการปูพื้นฐานให้นักเรียนสามารถที่จะไปเขียนเรียบเรียงความคิด ในเรื่องราวต่างๆ หรือว่าในวิชาต่างๆ เวลาคุณครูให้เขียนตอบ หรือว่านำเสนอต่างๆ ก็ต้องผ่านกระบวนการคิดและก็กระบวนการเขียนเช่นเดียวกัน โดยตัวอย่างคำศัพท์นะคะที่คุณครูให้ไปคำที่หนึ่งก็คือจิตสำนึก ตรงนี้ยังมีคนไม่เสร็จอีกไหมคะ คำที่หนึ่ง ถ้ายังไม่เสร็จก็คือคุณครูถ่ายลงโน้ตในไลน์ไว้เรียบร้อยแล้ว นักเรียนจะต้องไปเปิดโน้ตดูในไลน์ของตัวเอง แล้วก็ สามารถที่จะเขียนบันทึกโดยที่งานไม่คั่งค้างนะคะ คำที่สองคำที่สองคือคำว่าเครื่องบัตรพลีทีนี้เป็นหน้าที่ของนักเรียนทั้งหมดเลย คำว่าเครื่องบัตรพลีนะคะ หรือว่าบัตรพลีเนี่ยความหมายคือภาชนะทำด้วยกาบกล้วยเป็นรูปกระบะสี่เหลี่ยมสำหรับวางเครื่องเซ่นสังเวยเรียกเต็มๆว่าบัตรกรุงพาลี ถ้าทำเป็นรูปสามเหลี่ยมเรียกว่าบัตรคางหมู ถ้ามีเสาธงประกอบตั้งแต่สี่เสาขึ้นไปเรียกว่าบัตรพระเกศ ถ้าทำเป็นรูปสี่เหลี่ยมมียอดเรียกว่าบัตรนพเคราะห์อันนี้คือส่วนนี้คุณครูได้นำเสนอใน PowerPoint ไปแล้ว แล้วก็มีรูปประกอบด้วย ส่วนหน้าที่ของนักเรียนคือนำไปแต่งประโยคนะคะ เดี๋ยวจะไปทบทวนใน สไลด์ของ PowerPoint ให้อีกทีหนึ่งด้วย คุณครูก็จะแชร์ไปช้าๆเพื่อให้นักเรียนสามารถที่จะ จดบันทึกได้ง่ายขึ้นสำหรับคนที่ไม่ได้เข้าโรงเรียนออนไลน์นะคะข้อที่สามคำศัพท์คือคำว่าเคารพ ความหมายคือมีอยู่สองความหมายนะคะหนึ่ง แสดงอาการนับถือเช่นเคารพผู้ใหญ่หรือว่าเคารพธงชาติ ความหมายที่สองแปลว่าไม่ล่วงเกินไม่ล่วงละเมิดเช่นการเคารพสิทธิของผู้อื่นตรงนี้ก็ให้นักเรียนนำมาแต่งเป็นประโยคโดยให้มีคำว่าเคารพอยู่ในประโยคนะคะและคำที่สี่คำว่าเคหาความหมายแปลว่าเรือนหรือว่าที่อยู่หรือที่อยู่อาศัยของพวกเรานะคะเราสามารถที่จะ เขียน แต่งประโยคโดยที่เขียนเป็นตัวเองก็ได้หรือเขียนเป็นตัวละครอื่นก็ได้เป็นนามสมมุติก็ได้หรือจะจะเป็นสัตว์ก็ได้นะคะเพราะว่า สามารถที่ใช้คำว่าเรือนหรือที่อยู่แต่ก็ไม่เหมาะมากนะคะกับสัตว์เนี่ยเคหามักจะเหมาะกับกับคนมากกว่าเราก็แต่งโดยให้มีคำว่าเคหา นะไม่แต่งไม่เอาความหมายของมันมาใส่ในประโยคนะคะ เราก็จะหยุดแชร์หน้าจอนี้ก่อนและก็จะให้ไปดูตัวอย่างของพี่ป หกนะคะ เดี๋ยวจะให้ไปดูตัวอย่างของพี่ป หกนิดนึง เดี๋ยวคุณครูจะแชร์จาก ไลน์ จากไลน์ของพี่ป หก โดยของ พี่ ณัชยานะคะตอนนี้ก็จะขึ้นที่หน้าจอนักเรียนแล้วนะ อันนี้คือตัวอย่างนักเรียนถ้ามองไม่ชัดนักเรียนก็สามารถที่จะซูมที่หน้าจอในโทรศัพท์ได้นะคะถ้าเกิดว่า ในรุ่นดีๆหน่อยเนี่ยมันก็จะไม่แตกถ้าใครแตกก็พยายามฝืนดูนิดนึงเพราะคุณครูโชว์ทั้งหน้าจอนะคะอันนี้คือตัวอย่างของพี่เขาก็เหมือนกับตัวอย่างที่คุณครูให้ดูเมื่อกี้นะคะ ก็ลอกตัวอย่างของครูไปก่อนในข้อที่หนึ่งพอข้อที่สองก็เป็นคำศัพท์ที่ให้ไปพอข้อที่สามอันนี้ของพี่เขานะคะนี่ของป หก พอมีคำศัพท์เสร็จความหมายแล้วก็แต่งประโยคถ้าเป็นไปได้อีกนิดนึงแนะนำนะคะคำว่าคำศัพท์คำว่าความหมายแล้วก็คำว่าแต่งประโยคได้ว่าเนี่ยให้อยู่ตรงกันด้วยนี่ของพี่เขาเบี้ยวไปก็เบี้ยวมานะ แล้วก็คำที่สี่คำที่ห้าอ่าเดี๋ยวของเราก็จะไปต่อคำที่ห้าเช่นเดียวกันเพื่อที่จะให้ครบเซตนะคะ เดี๋ยวจะให้ไปทบทวนดูในส่วนของ PowerPoint เดี๋ยวครูหยุดแชร์หน้าจอของพี่นะ นี่คือคำศัพท์ของ คราวที่แล้วทวนให้นิดนึง เมื่อกี้ที่บอกว่า คำศัพท์นะคะที่คุณครูให้ตัวอย่างไปเสร็จนี่คือหน้าที่ของนักเรียนนี่เมื่อกี้คำว่าเครื่องบัตรพลีนะคะนักเรียนก็แต่งให้เป็นตรงกับช่วงเทศกาลอะไรก็ได้ที่สามารถนำคำว่าเครื่องบัตรพลีไปใส่ในประโยคได้ นี่คือตัวอย่างที่คุณครูให้ดูแต่เอาไป ใส่ในกระดาษ หน้า หน้า Word อีกทีหนึ่งเมื่อสักครู่เพื่อให้นักเรียนเห็นเหมือนกับความเป็นจริงเพราะจริงๆแล้วคุณครูไม่ต้องไปใส่ใน Word ก็ได้แต่บางคนนึกภาพไม่ออกพออยู่ในสไลด์เที่ยวนึกว่าเออต้อง ตัวอะไรอยู่ยังไงอ่านี่เมื่อกี้ที่คุณครูบอกว่าเวลาเขียนให้อยู่ตรงกันของพี่เขาไม่ตรงนะคะเมื่อกี้เห็นไหมคำว่าคำศัพท์คำว่าความหมายคำว่าแต่งประโยคได้ว่า ก็คือจะต้องอยู่ตรงกันจึงจะสวยงาม เนี่ยนี่คือหน้าที่ของนักเรียนที่ทำแบบนี้คำที่สองนะ ต่อไป คำที่สามเนี่ยคำที่สามที่ผ่านมาแล้วต่อไปคำที่สี่ อันนี้ของสัปดาห์ที่แล้วคำว่าเคหา แล้วก็นักเรียนเอาไปแต่งประโยคนี่คุณครูคุณครูทวนให้ดูทั้งในสไลด์แล้วก็ทวนให้ดูทั้งในไฟล์ Word นะคะ ต่อมาทีนี้ของวันนี้ วันนี้วันที่สิบห้านะคะหนึ่งคำศัพท์ประดับปัญญาของวันนี้คือคำว่าแคร่ เดี๋ยวนักเรียนลอกลงไปเลยใครไม่ทันยังไงก็เดี๋ยวคุณครูจะถ่ายลงในไลน์โดยบันทึกไว้ในโน้ตเช่นเดียวกันเหมือนทุกๆครั้งที่จริงนักเรียนสามารถดูย้อนหลังได้ทั้งใน คลิป ที่คุณครูส่งสอนสดแล้วก็ทั้งในโน้ตนะคะนักเรียนสามารถย้อนหลังได้เลยแล้วก็ใน Messenger ก็มีนะคะ อย่าลืมนะคะให้นักเรียนเข้าไป เปิดดูในคลิป เพื่อและก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่ากด Subscribe หรือกดกระดิ่งให้คุณครูด้วยนะคะ คุณครูจะเช็คชื่อการเข้าใช้งานจากใน YouTube นะคะไม่ว่านักเรียนจะกดช่องทางไหนแต่มันจะไปขึ้นข้อมูลใน YouTube ทั้งหมดแล้วมันก็จะขึ้นชื่อขึ้นสถิติมาให้คุณครูว่านักเรียนเข้าดูไปแล้วกี่คนใครเข้าดูบ้างนะคะก็ยังไม่กี่คนนะป ห้า ส่วนใหญ่จะเป็นป หก ที่เข้าไปดูคลิปสอนแล้วแสดงว่าพอนักเรียนไม่ดูย้อนหลังเนี่ยทำให้ขาดความต่อเนื่องแล้วก็งานนักเรียนก็ไม่เสร็จบางคนก็กล่าวว่าเออ แค่วันละคำค่อยทำพรุ่งนี้ก็ได้นะคะเลยกลายเป็นสะสมมากขึ้น คำว่าแคร่นะคะมาดูคำว่าแคร่ คำว่าแคร่นี้เป็นคำควบกล้ำ มีความหมายเป็นคำนามมาดูประเด็นที่หนึ่งก่อนความหมายที่หนึ่งแปลว่าที่สำหรับนั่งหรือนอนโดยมากมีรูปสี่เหลี่ยมมักทำด้วยฟากหรือไม้ไผ่ซี่ซี่ ถักติดกันเป็นต้น ไม่มีขา ยกไปได้ บางชนิดทำเสาเป็นเครื่องรองรับก็มี เรียกรวมๆทั้งหมดว่าแคร่ บางชนิดใช้วางบนคานหามสำหรับหามไปนะคะนี้ใช้แก่เจ้านาย ถ้านักเรียนดูละครจักรจักรวงวงก็จะเห็นเดี๋ยวคุณครูจะมีภาพประกอบด้วย เรียกว่าแคร่คานหาม หรือเรียกสั้นๆว่าแคร่ก็มีนะคะ บางชนิดใช้วางบนเรือ เรียกว่าแคร่เรือ โดยปริยายเรียกสิ่งที่มีลักษณะคล้ายคลึงเช่นนี้ เช่นแคร่สำหรับวางเครื่องยนต์ก็มีนะคะ ความหมายที่สองแปลว่าส่วนบนของเครื่องพิมพ์ดีดที่เลื่อนไปมาได้ใช้สอดกระดาษสำหรับพิมพ์นักเรียนอาจจะไม่ค่อยเห็นแล้วในปัจจุบันเครื่องพิมพ์ดีดเดี๋ยวคุณครูก็จะมี ภาพประกอบนะคะ อันนี้คือภาพประกอบคำว่าแคร่ อันนี้แคร่ที่เป็นแคร่ไม้ที่เขาสานด้วย ไม้ไผ่เป็นซี่ๆส่วนใหญ่คนก็มักนิยมแถวชนบทนะคะ หรือว่า ในเมืองคุณครูก็เห็นมีสานขายอยู่ หรือว่าจะเป็นลักษณะไม้กระดานนะคะ เหมือนภาพที่สองที่คุณครูกำลังวงให้นักเรียนดูตอนนี้ ต่อมาภาพตรงกลาง ภาพตรงกลางเมื่อกี้ที่บอกว่าเป็นแคร่คานหามใช้สำหรับเจ้านายเนี่ยมักก็จะมักมีอยู่ในละครจักรจักรวงวงที่เราเห็นหรือในพระราชพิธีนะคะต่อมาภาพด้านล่างอีกสองภาพ ภาพซ้ายเขาเรียกแคร่เรือ ก็คือไว้สำหรับวางเรือ ก็คือจะทำเป็นลักษณะแบบแบบ แต่ส่วนใหญ่แบบซ้ายเนี่ยภาพบนที่เป็นไม้ไผ่นี่เขาไม่ทำกัน แคร่สำหรับวางเรือ ก่อนที่จะนำเรือไปใช้หรือว่าเอาเรือมา กำลังประดิษฐ์เรือ หรือว่าเอามาซ่อมนะคะ เขาก็มักใช้คล้ายๆกับภาพที่เป็นไม้กระดานแบบนี้ แต่มันจะดูแข็งแรงแล้วก็ทนทานกว่าและก็เหมาะกับการใช้งานเวลาวางเรือสำหรับการทำเรือหรือว่าการซ่อมนะคะ อีกภาพหนึ่ง เมื่อกี้ที่คุณครูบอกว่าในความหมายที่บอกว่าแปลว่าส่วนบนของเครื่องพิมพ์ดีดที่เลื่อนไปมาได้ใช้สำหรับสอดกระดาษนะคะ เวลาเราพิมพ์งานถ้าเป็นคอมพิวเตอร์มันก็จะมีเครื่องปริ้นใช่ไหมแต่สำหรับเครื่องพิมพ์ดีดเนี่ย เครื่องพิมพ์ดีด ก็จะมีหลายแบบสมัยก่อนนะคะ ก็จะมีลักษณะคล้ายคลึงกันกับเครื่องคอมพิวเตอร์นั่นแหละ แต่มันจะมีความซับซ้อนแล้วก็หนักกว่า ไม่สามารถพกพาไปได้ไกลๆ แต่มันก็จะมีเครื่องเล็กๆที่สามารถพกพาได้เหมือนกัน แต่ตอนนี้ไม่ค่อยมีใช้แล้วอ่ะดูเขาเรียกว่าด้ามปัดแคร่ เมื่อกี้คำว่าแคร่ที่คุณครูนำเสนอไว้ว่ามันอยู่ในเครื่องพิมพ์ดีดด้วย ด้ามปัดแคร่เนี่ยทำหน้าที่ปัดขึ้นบรรทัดใหม่เนี่ย เห็นไหมที่เขาชี้ลูกศร ภาพภาพขวาเนี่ยอาจจะเห็นเป็นตัวเครื่องพิมพ์ดีด แต่ภาพทางซีกซ้ายที่เป็นภาพเล็กลูกศรก็จะชี้มา มันจะมีเป็นเหล็ก แล้วก็สำหรับดันปัดแคร่ให้ขึ้น เพื่อที่จะหมุนกระดาษไม่เหมือนกับถ้าเป็นเครื่องปริ้นเราก็ใส่ในใน จานกระดาษใส่ ในที่วางกระดาษได้เลย แต่ของเครื่องพิมพ์ดีดมันจะไม่เป็นเหมือนกับคอมพิวเตอร์นะคะ ตรงนี้เขาเลยเรียกว่า ด้ามปัดแคร่ นี่คือ คำว่าแคร่นะคะ ต่อไปส่วนที่นักเรียนจะต้องทำก็คือ แต่งได้ให้ความคิดก็คือแต่งประโยคคำที่ห้า ก็คือคำศัพท์คำว่าแคร่ ความหมายก็คือนำจากเมื่อกี้นำจากสไลด์เมื่อกี้คุณครูบอกว่านำความหมายจากก่อนหน้ามาเขียน แล้วก็นำไปแต่งประโยคอ่าตรงนี้นะคะ นี่คือความหมายเดี๋ยวใครไม่ทันบอกนะคะ จะขอดูชื่อหน่อยสิ ดูชื่อพวกเราหน่อย ครูขยายเต็มหน้าจอ จิรายุได้กี่ข้อแล้ว เดี๋ยวนักเรียนช่วยช่วยบอกคุณครูด้วยนะคะว่า นักเรียนมีความคืบหน้าไปถึงไหน ไม่ใช่ว่าอาทิตย์หนึ่งเราเรียนผ่านมาเราไม่เสร็จ แล้วก็พอคุณครูให้ต่องานนักเรียนก็ไม่เสร็จอีก จิรายุได้กี่ข้อแล้วคะ ไม่มีเสียงตอบชนันชิดาได้กี่ข้อแล้วคะ เดี๋ยวครูย้อนกลับมาใหม่นะ
สี่ข้อแล้วค่ะ
สี่ข้อโอเคใกล้เสร็จนะคะอ่างามตากี่ข้อแล้วคะ ใครหนึ่งข้อก็ไม่เป็นไรนะนักเรียนยังมีเวลาเคลียร์แต่ว่าคงไม่บ่อยนักที่คุณครูจะใช้เวลาในชั่วโมงออนไลน์มาให้นักเรียนเคลียร์งานเพราะนักเรียนมีเวลาของตัวเองตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเป็นต้นไปกว่านักเรียนจะนอนนั่นคือเวลาเคลียร์งานเคลียร์การบ้านอะไรของนักเรียนนะคะงามตาได้กี่ข้อแล้วคะ
สามข้อค่ะ
ธัญรัตน์กี่ข้อแล้วคะ
สี่ค่ะ
สี่อ่ามาริสาค่ะ
สามค่ะ
สาม แล้วก็คนนี้ใครนะโลยะปีใสนี่ใครละ
ละมิดาค่ะ
ใครนะคะ
ละมิดาค่ะ
รามิดาของรามิดากี่ข้อแล้วคะ
สามข้อค่ะ
ข้ออภิรักษ์ได้กี่ข้อแล้วคะ อภิรักษ์ค่ะ นี่เห็นไหมเป็นแบบนี้อีกแล้วนะสองครั้งแล้วนะเมื่อกี้ครูเรียกจิรายุก็ไม่มีเสียงตอบ เรียกอภิรักษ์ก็ไม่มีเสียงตอบคุณครูเช็คขาดนะบอกไว้ก่อนเลยนะคะบอกแล้วอย่าเข้ามาเพื่อที่จะเช็คชื่อแล้วออกไป ต่อไปโซเนียค่ะได้กี่ข้อแล้วคะ คือถ้านักเรียนนั่งฟังอยู่นักเรียนไม่หลุดออกไปจากระบบแล้วชื่อมันยังขึ้นอยู่ว่านักเรียนอยู่ในห้องเรียนพอครูถามเนี่ยต้องมีเสียงตอบรับถ้าไม่มีเสียงตอบรับหมายความว่านักเรียนแค่เข้ามาแล้วก็ไม่ได้นั่งทำอะไรเลยนะคะโซเนียได้กี่ข้อแล้วคะไม่มีเสียงสามคนแล้วนะคะสามคนแล้วต่อไปฟิรดาวค่ะ
สามข้อค่ะ
นี่คุณครูขึ้นหน้าจอตอนที่อัดสดไว้เนี่ยคุณครูจะชี้ไปตามรายชื่อเลยนะคะที่เรียกเสริมศักดิ์ค่ะได้กี่ข้อแล้วคะ
สามครับ
สามพีรณัฐค่ะ
สามครับ
สามแล้วก็นินัสกรไหมคนนี้อาซาอาลีมันนี่
ได้ครับ
อ้าวได้กี่ข้อแล้วคะ
สามข้อครับ
สามแล้วก็สุนิสาค่ะสุนิสา
ได้สามข้อแล้วค่ะ
ข้อกรณิตค่ะ
สามข้อค่ะ
รัชดาวดีค่ะ
สี่ข้อค่ะ
สุวารีค่ะ
สามข้อค่ะ
โอเคย้อนกลับมาที่สามคนนั้นใหม่นะเมื่อกี้จิรายุอ๋อแล้วพรัญยูหายไปแล้วเหรอจิรายุได้กี่ข้อแล้วคะ
สองแล้วครับ
ได้สองแสดงว่าไม่ได้ทำเลยจัดการให้เสร็จภายในสัปดาห์นี้ด้วยนะคะเพราะไม่งั้นเพิ่มทุกวันเพราะว่าวันละคำเดียวแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำก็คือเท่ากับมากสิบวันก็สิบคำถ้าเราไม่ได้ทำสักคำเลยเนี่ยแล้วก็อภิรักษ์ค่ะอภิรักษ์เมื่อกี้จิรายุมีเสียงแล้วนะอภิรักษ์ยังไม่มีเสียงใครอีกคนหนึ่งนะเมื่อกี้โซเนียค่ะของโซเนียเนี่ยอาจจะหลุดไปเนี่ยมันจะขึ้นมาคุณครูจะเห็นว่าของใครหลุดไปเข้าร่วมมาโซเนียเข้ามาแล้วได้กี่ข้อแล้วคะโซเนียเห็นเข้าร่วมมาแล้วทำไมยังไม่มีเสียงตอบเอาออกไปอีกแล้วอันนี้ถ้าของใครคำที่ห้าคือคำนี้นะคะเดี๋ยวชั่วโมงของคุณครูเนี่ยยังอีกห้านาทีเดี๋ยวถ้านักเรียนจดความหมายของคำว่าแคร่ไม่ทันเดี๋ยวคุณครูจะถ่ายลงไปในไลน์นะคะในส่วนของโน้ตนักเรียนก็เข้าไปกดด้วยนะเพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่านักเรียนใช้โทรศัพท์คนละเครื่องกับผู้ปกครองเมื่อก่อนอาจจะเริ่มต้นด้วยคำการการเปิดดูจากในไลน์โดยผู้ปกครองแต่พอผู้ปกครองกลับมาบ้านแล้วนักเรียนก็ขอดูจากในไลน์ผู้ปกครองหรือบางคนเข้ากลุ่มไลน์เองแล้วด้วยนักเรียนก็เข้าไปเปิดดูในโน้ตได้เลยนะคะ วันนี้คุณครูให้เคลียร์งานนะ แล้วก็เดี๋ยวพอวันพุธก็จะได้ขึ้นเรื่องใหม่ เพราะไม่งั้นก็จะแช่อยู่ที่คำเดิมอยู่ตลอด อภิรักษ์เข้ามาแล้วยัง ไม่ใช่เข้ามาแล้วยังสินะ มีชื่ออยู่แต่ไม่มีเสียงตอบ อภิรักษ์
ครับ
ได้กี่คำแล้วคะ
สามครับ
อ่าก็ตอบด้วยอ่าได้รู้ไป คุณครูจะได้รู้ความคืบหน้าของงานนักเรียนด้วยว่าไปถึงไหนเนี่ยครูดูแล้วงานไม่เสร็จก็เลยว่าต้องมาให้นั่งเคลียร์ในชั่วโมงออนไลน์แล้วแหละ ถ้าเหมือนเราเรียนออนไซต์ครูก็จะให้นั่งทำในห้องในชั่วโมงเหมือนกัน เพราะบางครั้งบางคนพอกลับบ้านไปแล้วไม่ทำทีนี้ แต่พอเราต้องเรียนในลักษณะของออนไลน์เนี่ยเราต้องรับผิดชอบมากขึ้น เพราะครูไม่ได้ไปจ้ำจี้จ้ำไชไม่ได้ไปยืนชี้ ให้เราทำตรงโน้นตรงนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะโชว์โชว์สไลด์หน้านี้ไว้จนจนหมดเวลาแล้วกันนะ เหลืออีกสามนาที ใครไม่เข้าใจอะไรยังไงนักเรียนก็ไลน์เข้ามาหรือเฟซมาส่วนตัวได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปกด ไม่ใช่เข้าไปกดติดตามอย่างเดียวนะ เข้าไป ดูคลิปการสอนย้อนหลังว่าคุณครูสอนไปถึงไหนแล้วนะคะ เดี๋ยวชุดแชร์หน้าจอตรงนี้แป๊บนึง แชร์แบบที่ ครูไม่ต้องเห็นหน้าพวกเราเพื่อนจะได้เห็นหน้าตรงตรงนี้ชัดๆ เมื่อกี้คุณครูย่อหน้าจอเพื่อที่จะ ให้เห็นหน้าพวกเราด้วยแต่ไม่เป็นไร เรารับผิดชอบมากขึ้นได้แล้วนะคะสำหรับหลายๆคนแม้ว่าจะเรียนออนไลน์แต่มีมีวินัยนะคะเป็นคนมีวินัยดีมาก ครูกดออกจาก ในโทรศัพท์หน่อย เมื่อกี้ครูเห็น ต้นกล้าด้วยนี่เข้ามากิตติวิน แต่ไม่เห็นชื่อซะแล้ว กิตติวินยังอยู่ไหมคะ อย่าเข้ามาเพียงเพื่อให้รู้ว่าเข้ามาแล้วและออกไปไม่ได้อะไรกลับไปเลยนะคะ ก็คนที่ขาดทุนคือตัวเราเอง เราอย่าคิดว่า อ๋อ เราก็แค่ป ห้า ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยเรียนปีหน้าให้มันเต็มที่ กลายเป็นเราก็ขาดทุนมากเหมือนกันแหละ เพราะว่าถ้าพื้นฐานเราไม่แน่นเราไปเรียนต่อยอดก็ลำบากนะคะ อ่า มีคนเสร็จไหม ถ้าไม่เสร็จเดี๋ยวคุณครูจะลงไว้ใน ในโน้ตของไลน์นะคะ เพราะว่า
ไม่เสร็จค่ะ
ไม่เสร็จ
ไม่เสร็จค่ะ
เนี่ย พอเราไม่เสร็จใช่ไหม พอหมดชั่วโมงไปหรือว่าวันนี้เราต้องนั่งเคลียร์งานครูเขาไม่ได้ให้งานแบบซับซ้อนอะไรมากมายเนี่ย เราก็ไปเคลียร์งานให้เสร็จวันต่อวัน นักเรียนก็จะไม่มีงานค้าง แต่ถ้านักเรียนปล่อย อ๋อ วิชาภาษาไทย คำศัพท์คำเดียวเอง เดี๋ยวค่อยทำ เสร็จพอพรุ่งนี้ อ๋อ เดี๋ยวค่อยทำ อ๋อ แค่สองคำอยู่เลย เดี๋ยวค่อยทำ เดี๋ยวค่อยทำไปเรื่อยๆ พอสิบวันก็สิบคำ มันก็หลายคำเยอะขึ้นนะคะ เราก็ จะเคลียร์งานลำบาก เพราะว่ามีวิชาอื่นด้วย แต่ถ้าเราเคลียร์เสร็จเป็นวันๆเนี่ย นี่งานน้อยกว่าตอนอยู่ในออนไซต์ด้วยซ้ำไปนะคะ เดี๋ยวเวลาหมดแล้ว ฉะนั้นเดี๋ยวคุณครูจะไป หยุดแชร์สไลด์แล้วก็ให้นักเรียนได้ เคลียร์งานของตัวเองนะคะ หลังจากนี้คุณครูหวังว่าในวันพุธที่เจอกันเนี่ยคุณครูได้ขึ้น เรื่องถัดไปที่เตรียมไว้สอนนะคะ เพราะว่าถ้าให้เรามานั่งเคลียร์งานในห้องออนไลน์ทุกวันทุกครั้งเนี่ยเราจะไม่ได้พัฒนาต่อยอดไปในเรื่องอื่นนะคะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้ว ให้นักเรียนเข้าไป ดูในคลิปการสอนนี้ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งในช่องของคุณครูด้วยนะคะ รู้ทันภาษาไทยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราก่อนที่จะสวัสดีกันก็มาขอบคุณหนังสือกันก่อน หนึ่ง สอง สาม เปิดหน้ากล้องนิดนึง ขอบคุณหนัง
ขอบคุณหนังสือ
สือ ที่
ที
ให้ความ
่ให้ความรู้
เชิด
เชิด
ตัวฉัน
ชู ตัวฉัน
มี
ให้มีปัญญาขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ